ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองตานา โรงเรียนบ้านหนองตานา ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลโสกปลาดุก อำเภอหนองบัวระเว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 12 คน ภายใต้การดำเนินงานของผู้อำนวยการจินตนาโพชัย การดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ได้ดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ก้าวหน้า มีมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับ โดยมีการดำเนินงานจัดประชุมเพื่อระดมความคิดเห็นของผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชนในเรื่องต่างๆ เช่น การกำหนดนโยบายและประกาศนโยบาย ศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดและมาตรฐานการศึกษา กำหนดมาตรฐานและตัวชี้วัดที่สามารถสะท้อนอัตลักษณ์และบริบทของโรงเรียนได้อย่างสอดคล้อง กำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จของแต่ละมาตรฐาน และได้กำหนดปฏิทินการดำเนินงานไว้อย่างชัดเจน จากการดำเนินงานตลอดปีการศึกษา 2565 ผลปรากฏดังนี้ ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาประถมวัย โรงเรียนบ้านหนองตานา เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย มีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาเด็กเล็ก เป็นการเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะให้เด็กมีความพร้อมทั้งทางด้านทักษะ ความสามารถ และอารมณ์ เพื่อที่จะรับการศึกษาในระดับต่อไป ตามความหมายของการจัดการศึกษาประถมวัย คือการจัดในสถานะของการอบรมเลี้ยงดู และให้การศึกษาแก่เด็กทุกด้าน ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ตามวัยและความสามารถของแต่ละบุคคล เพื่อให้เป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิต และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านหนองตานา จึงดำเนินงานตามมาตรฐานดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก นักเรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย แข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ จิตใจ ควบคุม และสามารถแสดงออกทางอารมณ์ได้ มีพัฒนาการทางด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีพัฒนาการทางด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ได้ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านหนองตานา มีหลักสูตรที่ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น โดยจัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน ส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญในด้านการจัดประสบการณ์ โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการจัดการเรียนรู้ที่ปลอดภัยและพอเพียง ให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อการจัดการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ มีระบบบริหารคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่า ผู้เรียนทุกคนมีความสามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ ถือว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด กระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและศักยภาพ โรงเรียนจึงจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลและเต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์โดยตรง เล่น และปฏิบัติอย่างมีความสุข จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม ประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง และนำผลการประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็กต่อไป ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน 1.1 ผลสัมฤทธิ์ทางด้านวิชาการของผู้เรียน 1. นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ 2. นักเรียนมีความสามารถในด้านการวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ไขปัญหาได้ 3. มีความสามารถในด้านการสร้างนวัตกรรม 4. มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร 5. มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา 6. มีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ 1.2 คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองตานา นำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 ซึ่งกำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนไว้ 8 ประการ รักชาติศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ 2.1 โรงเรียนมีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน ดำเนินงานให้ประสบผลสำเร็จ โรงเรียนมีแผนงานและโครงการที่สอดคล้อง ครอบคลุมกับเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ มีการดำเนินงานตามแผนงาน โครงการต่างๆ ทั้งหมด 21 โครงการ ที่สอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดการเรียนการสอน สื่อและนวัตกรรม โครงการส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมการจัดการแข่งขันทักษะวิชาการ โครงการพัฒนาวิชาการ และการบริหารหลักสูตรสถานศึกษา โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา พัฒนาระบบการนิเทศ กำกับติดตามประเมินผล และรายงานผล โครงการส่งเสริมสุขภาพต้านภัยยาเสพติด โครงการอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม 2.2 มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา 1. รูปแบบโมเดลที่ใช้ในการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองตานา มีการบริหารสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบหนองตานาโมเดล 2. มีระบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยดำเนินการตามคู่มือและปฏิทินการนิเทศอย่างสม่ำเสมอ 3. มีกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม 4. มีกระบวนการประเมินภายในสถานศึกษา และนำผลมาปรับปรุง พัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยโรงเรียนบ้านหนองตานา ดำเนินการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และได้รายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาเป็นประจำ 2.3 การดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาทุกกลุ่มเป้าหมาย จากการพัฒนาวิชาการในรอบปีการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองตานา ดำเนินงานประสบผลสำเร็จดังนี้ ผลการแข่งขันทักษะวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 3 และในระดับชาติที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผลการแข่งขันระดับเขตพื้นที่จำนวน 13 รายการ ชนะเลิศ 3 รายการ เหรียญทองจำนวน 6 รายการ เหรียญเงินจำนวน 3 รายการ เหรียญทองแดงจำนวน 1 รายการ และเข้าร่วมจำนวน 3 รายการ ผลการแข่งขันระดับชาติจำนวน 3 รายการ รายการที่ได้รับเหรียญทองจำนวน 2 รายการ ดังนี้ กิจกรรมการเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ 15 การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับเหรียญทอง ลำดับที่ 19 รายการที่ได้รับเหรียญเงินจำนวน 1 รายการ ดังนี้ การแข่งขันการสร้างผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับเหรียญเงิน ลำดับที่ 12 2.4 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองตานา ได้เข้ารับการอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้คณะครูมีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ มีการสร้างชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ
มีระบบข้อมูลสารสนเทศ ข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ การสื่อสารและการสืบค้นข้อมูลผ่านระบบข้อมูลสารสนเทศ Information Report Center IRC และช่องทางเพจโรงเรียนบ้านหนองตานา การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนดำเนินการปรับปรุง ดูแลสภาพแวดล้อมทางกายภาพ บริเวณโรงเรียน สะอาด ร่มรื่น โรงเรียนจัดบรรยากาศการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน ตลอดจนจัดบริการส่งเสริม สนับสนุนทางวิชาการ ที่ทำให้นักเรียนได้รับความรู้ สร้างสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมด้วยวิธีที่หลากหลาย เน้นสร้างกระบวนการคิด และให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ครูผู้สอนสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ รวมถึงใช้แหล่งเรียนรู้ให้เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอน ผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อปรับปรุงและพัฒนางานของโรงเรียนต่อไป